พูดอะไรหน่อยดิ ม่วง ม่วงพูดอะไรหน่อยดิ
ครับครับครับ
เฮ้ยเขินวะเนี่ยม่วงม่วงเขินอ่ะ
ทำอะไรกันวะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
โอ้โห
พี่ค่ะ
อื้อหือ
ผู้ชายข่มขืนผู้หญิงครับผู้ชายข่มขืนผู้หญิง เหี้ยผู้ชายข่มขืนผู้หญิง
อ๋อ
พี่ก็ข่มขืนเขาคืนสิ
เหี้ยผู้ชายข่มขืนผู้หญิงว่ะ
ข่มขืนเขาคืนเลย
เหี้ย
รออะไรอ่ะ
ห่ำโคตรเน่าอ่ะห่ำแม่งโคตรเน่าอ่ะ
โอ้ยหามเน่าด้วย
ตายแล้วห่ำเน่าอ่ะนายดูดิเนี่ยนายเข้ามาดู
โอ้
ดิผู้ชายห่ำเน่าอ่ะ
ไหนคนนี้เหรอ
นี่มันเน่าไอ้เชี่ย
เฮ้ย
เน่ามันหัวมันเลย
โอ้ย
ย่าไอ้เหี้ยห่ำเน่าอ่ะข่มขืนน้องกูด้วย เหี้ย ห่ำขึ้นลาแล้วมึงอ่ะ
เหรอ
ง่วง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 เป็นไงง่วงฟินปะ
เมื่อกี้อะไรออกเหรอครับ
ง่วงฟินปะ
พี่เอาไว้ดูดอะนะ
<laughs> มึงเออไปเหี้ย ง่วงง่วง ง่วง
ว่า
น้อง น้องเราส่งซิกอะ น้องเราส่งซิกกับเพื่อน นาย
ไม่ครับไม่ครับ
คุณหัวขาว
ครับ
คุณอยากลองแบบ สักครั้งในชีวิตไหม
ไม่ไม่ครับไม่เป็นไรครับ
ไอ้จริงหรือเปล่า
ผมคนดี
ไม่อ่าเอาฟ้าจัดให้เขาหน่อย ฟ้าจัดให้เขาหน่อย เดี๋ยวพี่ขังเขาเอง
โอ้
มีใครอยากนัวไหมครับมีใครอยากแบบนัวเนี่ยหรือเปล่า
เดี๋ยวจะผู้หญิงข่มขืนผู้ชายแล้ว พี่ผู้หญิงข่มขืนผู้ชาย
น้อง ผม11ก็ไหวครับ
นวลเนียงในป้านวลเนียงในป้า
มีตัง 5 ล้านทำอะไรได้บ้างครับ
น้องผม11 ก็ไหวครับ
ฟังผมเอง
มีตัง5 ล้านทำอะไรได้บ้างอะพี่
มีตัง
อ๋อได้ครับผมได้ครับ
200 ล้านใครจะกู้
<laughs>
คุณนี่
อืม
เฮ้ยไปไหนกันวะน่ะ
มีตัง200 ล้านครับไอ้พวกโง่
ไอ้พวกโง่ มาผู้หญิงข่มขืนผู้ชายอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไปไหนแล้ววะ พี่ผู้หญิงเขาไปไหนแล้ว นี่
นาย
อืม
นายติดใจน้องเราเหรอ
เปล่าเปล่าเดินไปดูพี่ครับ
เองก็อ๋ออ๋อโอเคโอเค
พี่จะไม่ลองสู้รบกับผู้หญิงที่พี่อุ้มเหรอ
อ๋อโอเคครับ มีใครอยากลองกับน้องผมหรือเปล่าครับ
อุ้ย
เพื่อนผมครับเพื่อนผมอ่ะ
ของจริงว่ะ
โอเคครับผมได้ครับได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บวบบวบอะบวบบวบอะ
ฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้าจัดให้เขาหน่อย ฟ้าจัดให้เขาหน่อยดิฟ้า
ออกก่อนได้ปะ หมดเสื้อเขียว
นายนาย
ว่าครับ
ลุยเลยลุยเลยลุยเลย
เดี๋ยวเพิ่งครับแป๊บนึงรอเพื่อนผมแป๊บนึงดิ
ลุยเลยน้อง น้องเราให้ละ
เอาอันนี้ออกไปก่อนดิเนี่ยเสื้อเขียวอ่ะ
เรียบร้อย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียกคนมาดูดีกว่าเรา พี่เขาจุ่มแล้วพี่ พี่ชายมีคนจุ่มกันครับ
ใครอยากเข้าใครอยากได้เชิญห้องครับผมใครอยากได้เชิญเข้าห้องได้เลยครับ
ผมจะเป็นผู้ชมที่ดีครับพี่
เดี๋ยวผมแถมน้องผมให้อีกคนนึงนะครับ
พี่ชายครับผมขออยู่ผมสองคนได้ไหมอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเรา
โอเคครับได้ได้ได้
เดี๋ยวผมแถมน้องผมให้อีกคนนึงนะครับผมเชิญเลยครับผม จัดเต็มไป
เฮ้ยได้สองคนเลยเหรอโหดเกิน พี่ชายนี่พี่ชายขายน้องปะเนี่ย เออเอาดีไปรุ่น เฮ้ย
มาเลยมาเลยมาเลย
ไม่น่าใช่ละ ชิบหายต่อยกันซะแล้ว ปั๊บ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  จุก จุกพับ พับ บวบบวบ
ใช่ครับอยู่ไหนครับเนี่ย
ครับผม เอาทำไมคุณไม่จัดน้องผมสักทีอ่ะ
อ่ะน้องพี่ไปไหนแล้วอ่ะ
ฮะ
เอาน้องพี่ไปไหนแล้วอ่ะ
น้องผมอีกคนนึงเหรอ
ใช่ครับผมรออยู่ห้องนี้นะกับเพื่อน
เรามาถ่ายทำกันนะวันนี้ นี่ครับ
แป๊บนึงนะครับพวกคุณรอผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปตามน้องผมก่อน
หนึ่ง ปั๊บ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  โอ้
ฮัลโหลครับแสดง
ปึ๊บ
อ๋อแสดงเป็น ใช่ครับคนนี้ครับ เพื่อนผมอยากเปิดประสบการณ์อ่ะ
โอเคบทประสบการณ์ จุ๊บอันนี้อยู่ที่บ้านไมเคิลนะครับ
ใช่
จุ๊บจุ๊บถ่ายรูปกัน
ไม่เป็นที่
จุ๊บนี่ครับ เรามาดู นี่ครับคือบ้านหลังโต ถ่ายกันจุ๊บจุ๊บ
ใช่ค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
อ๋อ พี่ชาย
โอ๊ย โอ๊ย
ไม่ไหวแล้ว
โห
เฮ้ยพวกนายใจเย็นดิ
ใช่ครับผมรออยู่นะ
พวกนายใจเย็นดิ
ครับ
ชุบชุบชุบ <laughs> ไปแล้วจ้าฟับ เสียงแบบสุดยอดครับ ผ่าน แต่ว่าเสียงดังไปหน่อยนะ
ปอดพังแล้วเนี่ย ใช่
เขานอนรอแล้วเว้ย
ใช่ปอดพังหมดแล้วนะ
อ๋อไม่ปะ
ไอ้เหี้ย
สาว พี่สาวรับงานเอ็นเหรอ ฮะ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรล่ะใครร้องอยู่อ่ะ
มันเปิด
อ๋อพี่สาว
YouTube เปล่า
ว่า
โอ้โห เหี้ยกูเจอเพศ
กันครับ
เจอสาวประเภทสองป่าวะ
ไม่รู้
เฮ้ยใครมาอีกคนวะเนี่ย พับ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 
ฮัลโหลครับ
พับพึบ
ฮัลโหลครับพี่สาวนะคนเนี้ยคนเนี้ย คนเนี้ย
เอ้ยผู้หญิงข่มขืนผู้ชายเพิ่งเคยเจอ
มีใครรอน้องผมหรือเปล่าครับมาแล้ว
ผมครับ
ท่าอะไรท่าอะไรมา
ครับคนนี้พี่ชาย นี่คนนี้
อ๋อโอเค
เอาคนอื่นออกก่อนได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้แล้วเอ้ย
คาบุกิเอาคนอ่ะเออคนนี้เลยพี่ชายที่เขานอนอยู่อ่ะ
เอ้ยคนไหนยังไม่เกี่ยวออกออกออกเอ้ยออกออก
นี่คนนี้ที่นอนอยู่อ่ะเอาเลย
ไปลิน ลิลลี่จัดหน่อยลิลลี่ ฟรีครับฟรีครับฟรีฟรี
หืม
อ๋อ
อุ้ย หืม เรียบร้อย something สงสัยนั้นไม่น่าได้ดู
จอดแล้วจอดแล้ว
ผู้หญิงเขาไปไหนแล้ววะ ผู้หญิงเขาคือผู้ชาย เอ้ย เฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ฮัลโหล
140 140
ไม่ไหวแล้ว
ฮัลโหลครับขออีกที
อ๋อผู้หญิงไปไหนแล้ววะ เอ้ยเขาไปไหนวะ อยู่ข้างล่างแน่เลยปั่น
เฮ้ย
เฮ้ยสาวอะ
กูปั่นกูปั่นไอ้สัตว์กูปั่น
เท่าไหร่
เตี้ยไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวสามเดี๋ยวสาม
เสียงอะไรวะไอ้สัส
<laughs> ปั่นให้ด้วยไอ้สัตว์
สาวไปไหนไม่มีสาวเลยโอ้ ไหนว่าสาว
พี่ชายโดนต้มแล้วพี่เชื่อผมดิ โดนต้มตุ๋น
เออไม่เห็นมีสาวเลยนะ
เออเขาหลอกให้เราให้ดีใจเขาก็ไปเห็นปะ เขาหลอกฟันพี่ชายแล้วก็ไปเห็นปะ
อืมแย่ว่ะ
แย่แย่แย่ ไปไหนหมดวะผู้หญิง ไปหมดแล้วมั้ง โอ้ย ใครมาคน
โอ้ยแสบ
เสียงหมาที่ไหนมันร้องวะ
<laughs> บ้านนี้บ้านยอดฮิต
ทำอะไรเนี่ย
เอ้ย
เนี่ย
เอา หาเรื่องนี่หว่าอย่างเงี้ยหาเรื่องนี่หว่าเอาดิ หาเรื่องนี่หว่าอย่างเงี้ยใส่
กูลุม
โอ้ย
สูตรใส่สูตรหาเรื่องนี่หว่า
ชูทำไมอ่ะเนี่ย
ใส่สูตรแม่งหาเรื่องนี่หว่าเอาดิ
เอาแม่ดิเอาแม่ดิ
แม่งหาเรื่องไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยใส่สูตรแม่งหาเรื่องว่ะ
เอาแม่ดิยัดมุมแบงดิไม่ให้ออกไอ้เหี้ยกูไม่ให้ออกจัดเพื่อนจัดกูไม่ให้ออก
เปิดแม่งเปิดว่ะ เอาดิเอาดิไอ้เหี้ยใส่สูตรเนี่ยแม่งหาเรื่องกูว่ะเพื่อน
จัดมันจัดมันจัดมันเมีย
จัดมันดิเอามันดิเพื่อน
มันไปแล้วเพื่อนเมียมันไปแล้ว
เอาปิดดิปิดดิ
เมียไปอีกห้องหนึ่งแล้วเพื่อน จัดมันจัดมัน
เอามันเพื่อน
เมียมันอยู่อีกห้องหนึ่งเพื่อนใส่มันใส่มัน
เสริมเมียมันเสริมเมียมัน
<laughs>
กูไปจุ่มรอแป๊บนึงเพื่อน
เออไปเลยไปดิมันล่วงแล้วไป
โดนแน่เมียมึงอะ
เดี๋ยวเซิร์ง
ไปไหนวะ
เออไปไหนแล้ววะ หายไปไหนวะ
เชี่ยแม่งหา
ไม่เอา
เฮ้ย
อย่าทำ
กูได้ยินเสียงหายไปไหนวะ
เฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ย
โอ้ยโคตรจะแอบ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย เสียงใครวะ
โคตรจะแอบ เออทำไมเสียงมาจากตรงนี้วะ
ไม่เห็นมีใครเลยวะ
ไหนอ่ะ อ๋อ
อืม
เฮีย บ้านบัก
โทษทีโทษทีโทษ
เฮ้ย ออกไงวะ เฮียเอ้ย
ลงสิ